สำหรับเด็กๆที่อยากฝึกวาดรูปสัตว์แบบง่ายๆ ลองมาดูวิธีการและขั้นตอนการวาดรูปด้วยวงกลมที่ครูปอเสนอวันนี้ดูค่ะ เด็กๆจะได้ฝึกการใช้นิ้วมือและเสริมสร้างจินตนาการได้ด้วยค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม 1. สีไม้ 2. สมุดวาดเขียนหรือกระดาษ 3. ยางลบ 4. ดินสอ 5. ไม้บรรทัด 6. ที่เหลาดินสอค่ะ ขั้นแรกให้เด็กๆวาดวงกลมเพื่อใช้เป็นส่วนหัว ถ้าหากวาดยังไม่ถนัด สามารถใช้วัสดุรูปร่างกลมมาเป็นแบบได้ค่ะ เมื่อวาดสัตว์ทั้ง 3 ตัวครบแล้ว ให้เด็กๆตกแต่งเพิ่มเติมให้สวยงาม เมื่อวาดเสร็จแล้วลงมือระบายสีกันได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับการวาดรูปสัตว์ด้วยวงกลม เด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาให้ครูโอปอดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ